สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมตอนวันนี้แมนใบหยกอยู่ที่นาลำพระองค์นะครับ พันธุ์ข้าว เอ็ม จี ซี พันธุ์ดั้งเดิม ปัจจุบันออกรวงนะครับ ข้าวดีดลดลงไปเยอะมากนะครับ เดี๋ยวสลับกล้องให้ดู ดูความเปลี่ยนแปลงนี่เจ้าของนาอยู่ที่นาด้วยด้วยเหมือนกันนะครับ คือข้าวดีดเนี่ยหายไปเยอะ มีหลงเหลือบ้างแต่ว่าน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้ดูครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โหดูรวง อย่างงามครับ นี่ก็มีหลงเหลือบ้างนะข้าวดีแต่ลดลงไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่พี่โอแจ้งเมื่อกี้นะครับ พี่น้องครับ เขาเรียกว่าแก้ไขข้าวดีข้าวเด้งด้วยใบหยกตั้งแต่เริ่มต้น พี่โอเนี่ย
ก็ใช้อยู่แล้วมันดีนะ
พี่พี่พี่โอใช้อะไรนะ
ไม่ใช้ใบหยก แมลงไม่กวนแบบ ผมว่ามันโอเค ปกติฉีดยาหนอนสามสี่เที่ยวอ่ะอันนี้ให้ที่ขวัญมาฉีด ตอนยาฆ่าเที่ยวหนึ่ง แล้วก็มาตอนที่มันเป็นหนอนกินไส้เที่ยวหนึ่ง แล้วก็ไม่เป็นแล้วอันนี้ไม่ใส่ยาหนอนก็ได้แล้วเนี่ยฉีดแต่ฮอร์โมนก็ได้ทีนี้เราถือว่าเราใส่แล้วไงเราฉีดแล้วอ่ะเราก็แค่พ่วงไปแค่ขวดเดียวเองเนี่ยเราก็เลยใส่ไปกันกันกันไปงั้น
อืม
แต่จริงแล้วมันไม่มีเนี่ยมันไม่มีเลย
เข้าเข้า
เพราะเราจะฉีดแล้วมันมาใส่แค่ยาฮอร์โมนอย่างเดียวมันก็
อืม
จอนๆนะเราก็เลยใส่ไปด้วยยาหนอนแค่นั้นเอง
เข้าเข้าเข้าดีหายหายหายแปดสิบเลยใช่ไหมพี่
หายเนี่ยดูในกล้องเอาแล้วกัน
นี่ครับดูนี่นี่นี่
ถาม
มันสุดลูกหูลูกตาเลยเนี่ย
ถามแต่ก่อนดูได้คนแต่ก่อนนี่เขามาทำนาเส้นนี้ได้สิบสี่ไร่ได้เกียนเดียว
สิบสี่ไร่เกณฑ์เดียว
เขารู้กันนะคนเวิร์กเนี่ย
นี่ครับดูพี่โอทำงวดนี้เดี๋ยวดู ถ้าถ้าแบบนี้ไล่ไล่แล้วได้เกณฑ์ไหมพี่โอ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะได้
เนี่ยนะ แต่รวงแต่รวงใหญ่นะ อืมเนี่ยครับโหดูดิเหลือง
เนี่ยออกไม่หมดนะชั้นสองยังไม่ออก
ยังยังชั้นสองยังไม่ออก
เดี๋ยวอีกสี่ห้าวันมาดูใหม่
นี่ครับ อันนี้คือแก้ไขข้าวดีด ถ้าคือวิธีโดยการใช้ใบหยก นะครับ ขอบคุณทุกทุกท่านครับ